พ่อเฒ่าโคพ่อเฒ่าโคมาแล้วมาแล้วโรคห่าโรคระบาดมาแล้วเจ้าได้ยินแล้วไป
ว้ายแมลงตาตีตาล้านล่มพุบล่มภาพมาคักกระดอแท้แม่นอีหยังแม่ใหญ่หวีด
คือว่าจังซี่ตัวพ่อเฒ่าโคโรคโควิดมันกำลังระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมืองโรคห่าต่ำปอดมันนี่คือเป็นตาย่านคักแน่กระดอแท้
ว้ายท่านหมู่ไทเฮาบ่อยากติดบ่อยากเป็นโรคโควิดหันกะพากันอยู่บ้านอยู่เฮือนเด้ออย่าออกไปหาเลาะทางไหนให้มีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดคันสั่นมันสิระบาดไปหลายกว่านี้เศร้าเลาะบอกให้ฟังความแน่เจ้าหันกะได้เลขเพิ่นกะเศร้าหมุนเศร้าออกแล้วละเลาะเบ้าพื้นคนกะให้เศร้าสากลอยู่บ้านอยู่เฮือนอย่าออกไปใส
<laughs> แม่นอีหลีหลีกเลี่ยงการสัมผัสจับไปกับผู้กับคนพร้อมไผเอาหยังมาให้หรือไผมาโอบมากอดก็ให้หลีกให้เว้นสะก่อนเด้ออย่าซุ่นคิงกันมักไง
แม่นอยู่น้ำกันกะอย่าอยู่ใกล้กันหลายให้ห่างกันเอาไว้จักเมตรสองเมตรพุ่นละเว้นระยะห่างจักหน่อยบ่แม่นรังเกียจแต่ก็เพื่อความปลอดภัยเด้อ
แม่นสีห่างสีไก่ก็ยังหักกันคือเก่าและก็ควรหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีคนอยู่หลายๆจังงานกินเลี้ยงหรือว่ามีซุ่มแซวไปน้ำห่างน้ำร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตขั้นบ่จำเป็นอย่าไปดีๆเด้ออันตราย <laughs> เบ้าหยังกันเนาะพ่อใหญ่โคแม่ใหญ่วิทย์กำลังเบ้าเรื่องโรคโควิดนี่ล่ะพอดี